จากการลงพื้นที่สำรวจโบราณสถานในพื้นที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง ได้นำไปสู่การค้นพบโบราณสถานยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคทวารวดียุคขอมเพิ่มเติมจำนวนมาก เราได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีการขุดพบศิวลึงค์ขนาดใหญ่ ขณะทำการก่อสร้างศาลาการเปรียญ ณ วัดดอนกำหมู่บ้านพนาตำบลพนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ลุยพาเลนจะพาทุกท่าน เดินทางไปสำรวจศิวลึงค์ที่มีการค้นพบนี้ เพื่อศึกษาและเก็บข้อมูลทางโบราณคดี ติดตามไปพร้อมกันครับ เราเดินทางออกจากจังหวัดสกลนครมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านพันนาอำเภอสว่างแดนดินระยะทาง 75 กิโลเมตร ทีมงานของเราเดินทางไปยังวัดดอนกำจุดที่ได้รับแจ้งว่ามีการขุดพบศิวลึงค์ครับ จากการสำรวจพบว่าโดยรอบวัดดอนกำปรากฏใบเสมาหินทรายปักอยู่หลายใบ ทางด้านทิศตะวันออกของวัด ปรากฏศาลาที่เก็บโบราณสถาน ในศาลาพบศิวลึงค์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ครับศิวลึงค์มีเส้นรอบวงประมาณ 160 เซนติเมตร มีความยาว 210 เซนติเมตร นี่คือศิวลึงค์องค์ที่สมบูรณ์แบบ และเป็นศิวลึงค์ที่ใหญ่ที่สุดที่มีการขุดพบในจังหวัดสกลนครตอนนี้ครับ นอกจากนี้เรายังพบใบเสมาหินทราย ที่ชาวบ้านได้นำมาเก็บรักษาไว้จำนวน 4 ใบ เป็นที่น่าสังเกตว่าวัดแห่งนี้อยู่ห่างจากปราสาทขอบ้านพันนา หรืออโลคยาสารเพียง 500 เมตรเท่านั้น เราได้มีโอกาสสอบถามถึงที่มาของศิวลึงค์ขนาดใหญ่ที่มีการขุดพบ กับหลวงพ่อวิเชียรกตปุญโญท่านได้เมตตาเล่าให้ทีมงานของเราฟังว่า บริเวณวัดและชุมชนโดยรอบวัดแห่งนี้ มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ พบภาชนะดินเผาลายเชือกทาบ พบใบเสมาหินทราย พบเครื่องมือและเครื่องใช้ประดับสำริดเมื่อปีพุทธศักราช 2543 ทางวัดดอนกำและชาวบ้านได้ร่วมกันขุดเสาศาลาการเปรียญที่ชำรุดเพื่อทำการซ่อมแซม แต่เมื่อขุดไปได้ความลึกประมาณ 4 เมตรพบมีหินทรายรูปทรงกลมขนาดใหญ่ จึงได้ช่วยกันขุดล้อมและนำขึ้นมา นักโบราณคดีได้ให้ความเห็นว่า แท่งหินที่ขุดขึ้นมานั้นคือศิวลึงค์โบราณยุคขอม เป็นวัตถุโบราณที่อยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับปราสาทบ้านพันนา หรืออโลคยาสารโรงพยาบาลยุคขอมที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยครับ คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า เหตุที่เรียกหมู่บ้านแห่งนี้ว่าดอนกำเพราะเชื่อว่าในอดีตดินแดนแห่งนี้ เคยเป็นที่อยู่อาศัยของผู้ป่วยที่เดินทางมารับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่อโรคยาศาลา พบเศษหม้อไหอยู่อย่างหนาแน่นในพื้นที่กว่า 10 ไร่ สันนิษฐานว่านั่นอาจเป็นหม้อต้มยา และในส่วนของศิวลึงค์ที่มีการขุดพบ ก็คือองค์ประธานของศาสนสถานแห่งนี้เมื่อครั้งอดีตนั่นเองครับ
บริเวณวัดนี่เป็นหยัง
วัดดอนกำนั่นแหละเพิ่นเอิ้น
บ้านดอนกำ
วัดดอนกำ
เป็นหยังจะตั้งชื่อว่าดอนกำ
<laughs> มันดอนกำนี่คือว่ามันคล้ายๆคนป่วยคนหยังมารักษาอยู่นี่นะ เอามาไว้ในนี่นะ
ครับ ก็เลยเรียกว่าดอนกำ
ดอนกำ
ครับ
อย่างไรก็ตามจากการลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูลทางโบราณสถานของรายการลุยผ่านเลน เราได้เห็นโบราณวัตถุในดินแดนแห่งนี้อย่างน้อย 4 ยุค คือยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีหลักฐานอ้างอิงคือเศษหม้อลายเชือกและเครื่องมือสำริด จากนั้นได้เข้าสู่ยุคทวารวดี มีหลักฐานที่สำคัญคือมีการขุดพบใบเสมาจำนวนหลายใบ มีการค้นพบอโรคยาศาลาและพบศิวลึงค์ที่อยู่ในยุคขอม นอกจากนี้ยังพบหลักฐานการยกย้ายถิ่นฐานของผู้คนจากดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ตั้งชื่อว่าหมู่บ้านพันนา ซึ่งเพี้ยนมาจากคำว่าพลานนา หัวหน้าชุมชนในยุคสมัยอดีตนั่นเองครับ ลุยผ่านเลน ร่วมเรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจในปัจจุบันไปพร้อมกันครับ